พระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็สร้างบารมีมามากในเรื่องภายนอกในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ แม้กระทั่งฌานสมาธิเป็นฤาษีเป็นอะไรแต่มีอะไรเนี่ยพระองค์ก็ ทำมาเต็มที่ จนมาชาติสุดท้ายเนี่ยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ก็มีอะไรเพียบพร้อมแล้วถ้าครองราชย์ก็จะได้เป็นจักรพรรดิ คือสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าออกบวช พระองค์ก็ยังออกบวชในช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังไปทรมานร่างกายศึกษาลัทธิสำนักโน้นสำนักนี้แล้วก็ไปทำ แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งพระองค์บำเพ็ญทุกขริยา ในที่สุดพระองค์ก็เห็นทางว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ทางที่มัน พ้นจากทุกข์ไม่เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเลิก มาพ้นเจอความพอดีคือทางสายกลาง ในการปฏิบัติไม่ใช่ว่าท่านพระองค์ ไม่เลิกปฏิบัติในการบริโภครูปเสียงกลิ่นรสหรือว่า ฝืนใจทรมาน นิดๆหน่อยๆไม่ใช่นะคือพระองค์เอาธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งคือเบนสติมาที่ธรรม ไม่ใช้สติไปเกาะที่กามคือรูปเสียงกลิ่นรส นะการสัมผัสธรรมารมณ์หรือว่าไม่ใช้สติมาเกาะที่ ทรมานร่างกายมากเกินไปมุ่งเข้าหาจิตสูงเกินไป เอาสติอยู่ที่ธรรม นะเป็นเครื่องกำหนดว่าควรจะปฏิบัติ นะในฐานทั้งสี่ขนาดไหน